สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวพัสดุนะคะ ที่เราส่งมาจากไทยนะคะ ก็คือคุณแม่ส่งมาให้นั่นเองนะคะ คือโดยปกติโดยส่วนตัวนะเราจะส่งของจากไทยมาบ่อยอยู่แล้วนะคะ ประมาณเดือนถึงเดือนประมาณเดือนสองเดือนอ่ะเออก็ให้คุณแม่ส่งให้ครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยหาไม่ได้จากในเถาเปาเหมือนพวกเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยบางทีคือราคาแพงมากนะพอดูในเถาเปาหรือว่าดูจากร้านค้าอื่นๆนะคะ ถ้าสมมติว่าแบบรวมๆกันแล้วคือส่งของมาจากไทยอ่ะบวกกับสินค้าอย่างอื่นด้วยอ่ะมันถูกกว่าไงเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็เลยจะมาแชร์นะคะ ว่าเราส่งของจากไทยมายังไงนะคะ ส่งด้วยวิธีไหนราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังจะมารีวิวสินค้านะคะ ที่คุณแม่ส่งมาให้นะคะ ว่าเราส่งสินค้าแบบไหนมาที่จีนบ้างค่ะอันแรกนะคะเราใช้บริษัทไหนในการขนส่งนะคะ ก็คือว่าเราใช้บริษัทซนทงควายตี้นะคะ เป็นบริษัทที่เราใช้บ่อยเป็นประจำแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ ซึ่งเราจะใช้ WeChat คุยกับเขาค่ะ เขามีทั้งบริการ WeChat แล้วก็บริการ ไลน์ ได้เลยทุกคนสามารถที่จะ add WeChat หรือว่า add ไลน์ นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ code ไว้ให้ทุกคนไว้สแกนนะคะ ไปคุยกับพนักงานได้เลยค่ะราคาขนส่งของบริษัทนี้คือถูกมากนะคะ ส่งมาหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะส่งของมาได้ถึงเซี่ยงไฮ้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าส่งภายในประเทศค่ะการขนส่งของบริษัทซนทงควายตี้เขาจะส่งด้วยรถค่ะทุกคน ก็รอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะคะ ก็คือถึงแล้ว คือโดยปกติอะของอะมันจะประมาณ ยี่สิบ วันแหละไม่เกินนั้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะช้าตรงที่ว่ากรมศุลกากรอะไรเงี้ยเขาตรวจเช็คตรวจสอบนะคะ ขั้นตอนการส่งของนะคะ ก็คือเราก็คือเตรียมของจากบ้านได้เลยนะคะ โดยส่วนใหญ่ของที่เราสั่งจะสั่งมาจาก Shopee ก่อน เพราะช่วงโควิดนะคะ ไม่อยากให้คุณแม่เดินออกไปช็อปที่ห้างให้เรานะคะ ก็เลยจะสั่งของจาก Shopee นะคะ ให้ส่งไปที่บ้านค่ะหลังจากนั้นเราก็ให้คุณแม่แพ็คของอะไรเรียบร้อยนะคะรวมทั้งเหมือนซีลพวกกันกระแทกอะไรอย่างนี้คือให้เรียบร้อยเลยนะคะ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ส่งของของเราอะค่ะ ส่งไปที่โกดังของบริษัทที่กรุงเทพค่ะ จากนั้นไม่ทำอะไรเลยทุกคน บริษัทเขาก็จะทักมาหาเราเองนะคะ ตอนที่เราส่งอะลืมบอกไปว่าจะต้องเขียน WeChat ไปในหน้ากล่องด้วยนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเป็นของใครของใครนะคะ แล้วก็เมื่อของถึงบริษัทแล้วเนี่ย ทางบริษัทเขาก็จะจัดการแพ็คแยกของให้เราเองนะคะ ว่าของแบบไหนควรจะใส่กล่องไหนแยกไว้ให้นะคะหลังจากนั้นเราก็ชำระเงินนะคะ ชำระเงินเสร็จก็รอไปเลยทุกคน ยี่สิบถึงสามสิบ วันโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เราสามารถตรวจสอบสถานะการขนส่งนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของซนทงนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ตามเว็บไซต์ด้านล่างนะคะ แค่ค่ะจบไปแล้วนะคะ กับการขนส่งแล้วก็ตอนนี้ของมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมารีวิวของของเรากันนะคะ โดยส่วนใหญ่ของที่เราอยากได้มากๆจะเป็นพวกอาหารคีโตนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีน้ำตาลไงเออของหนักมากนะคะ เพราะว่าส่งมาหลายอย่างมากนะคะ อันแรกที่อยากกินมากนะคะเป็นพริกนะคะ อันนี้เป็นรสอะไรอ่ะ เป็นรส original นะคะ แล้วก็สั่งมาอีกอันนึงเป็นรสต้มยำค่ะ อันนี้คือแกะกินไปแล้วสองสองซองนะคะ พี่ที่ทำงานชอบมากนะคะ แล้วรู้สึกว่ากินเราเอ้ย กินแล้วเคี้ยวมันดีอะอร่อยมากนะคะ อันนี้รสต้มยำอร่อยมากแต่เผ็ดไปหน่อย โดยส่วนตัวคือกินเผ็ดไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกชอบทั้งสองรสชาติมากเคี้ยวมันๆเพลินๆนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะเป็นของที่เราวิงวอนอยากได้มากๆนะคะ เพราะว่าหาที่จีนไม่ได้เลย แล้วก็เป็นคนที่ชอบติดกินอันนี้มากๆนะคะ นั่นคือเยลลี่กลมๆแบบนี้นะคะ เราซื้อมาทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะคะ เม็ดใหญ่คือกินหมดแล้ว กว่าจะได้ถ่ายเหลือแค่เม็ดเล็กอันนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือหาไม่ได้จากในจีนเหมือนกัน นั่นก็คือชาดานแป้งโตเกียวค่ะอยากกินแป้งโตเกียวมากเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาอัดคลิปทำโตเกียวกันว่าจะรอดไม่รอดนะคะ อันนี้เขาบอกว่าทำง่ายนะคะ แค่ผสมน้ำนะคะ กับแป้งตัวนี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็เป็นแป้งโตเกียวแล้วนะคะ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวมาลองทำกันเป็นเครื่องปรุงสามเกลอนะคะ ก็วิงวอนอยากได้อีกเหมือนกันนะคะไซรัปนะคะกลิ่นโค้กที่ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ เราเป็นคนที่แบบติดดื่มโค้กมานะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ รสชาติเขาเหมือนโค้กจริง ๆ เลยกินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยปลอดภัยเพราะว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าแอบติดลิ้นนิดนึงแต่ที่กินเสร็จแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นรสชาติของพวกหญ้าหวาน erythritol อยู่แล้วนะก็คือรับได้เหมือนโค้กมากค่ะแนะนำนะคะยี่ห้อนี้นะไปลองซื้อทานกันนะคะ อีกอันนึงก็ยังหนีไม่พ้นนะคะ พวกคีโตนะคะ เพราะว่า ติดกินมากนะคะ ก็คือเป็นไซรัปนะคะ นี่เป็นน้ำตาลไซรัปหญ้าหวานนะคะ อันนี้กับอันนี้ค่ะ อันนี้คือซื้อมาเยอะมากนะคะ เป็นขนาดพกพานะคะ ซื้อมาแน่นจริงๆ เพราะโดยส่วนตัวคือถ้าสมมติว่าไปซื้อพวกชานมอะไรอย่างนี้กินนะคะ ก็จะได้ใส่อันนี้ไป จะได้รู้สึกว่าเออมีความหวานหน่อยในชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น น้ำจิ้มซุกี้หม่าล่าค่ะ ซองยับเยินหน่อยนะคะ อันนี้อร่อยมาก คือกินแล้วมีความเผ็ดของกลิ่นหม่าล่านะคะทำกินกับซุกี้คืออร่อยมาก รสชาติเขาจะเผ็ดๆหน่อย แต่ว่าคือกินแล้วก็รับได้พก ดีมากนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นโชยุนะคะ ของทาคุมิอายิค่ะ ติดกินยี่ห้อนี้มากนะคะ ยี่ห้ออื่นที่จีนนะมันมีแต่ว่ารสชาติมันจะ ไม่ถูกใจอ่ะเออไม่ถูกใจเท่าอันนี้บางคนอาจจะชอบโชยุที่จีนนะแต่โดยส่วนตัวคือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จะชอบกินติดยี่ห้อนี้มากกว่าค่ะ ต่อไปก็เป็นเครื่องปรุงอีกอันนึงเป็นของ Mega Chef นะคือมีทุกอย่างของ Mega Chef นะคะมันจะเป็นซีอิ๊วขาวหอยนางรมนะคะแล้วก็น้ำปลานี่อยู่ในครัวแกะใช้แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้มารีวิวนี้นะคะเป็นของทั้งหมดที่เราสั่งมาจากไทยนะคะไปเลยยังมีเสื้อผ้านะคะที่ส่งมาด้วยนะคะ เป็นกางเกงซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่ากางเกงไซส์ที่จีนอ่ะมันก็ไม่เหมือนที่ไทย เพราะว่าไซส์ของคนจีนกับคนไทยคือมันก็ไม่เหมือนกันเนาะคือเขาตัวเล็กอะเออก็ทำให้เราก็คือเวลาเลือกไซส์ลำบาก แล้วก็พอซื้อมาไซส์ใหญ่หน่อยอะให้มันเหมาะกับสะโพกเราอะแต่เอวเรามันมันมันเล็กไงพอเอวเรามันเล็กสะโพกมันใหญ่กว่ามันก็หาไซส์ลำบาก แล้วพอซื้อกางเกงอะจะต้องซื้อกางเกงที่มันสะโพกได้แต่ว่า เอวมันใหญ่ ก็เลยต้องเอาไปเย็บเข้าพอเอาไปเย็บเข้าปุ๊บราคาแพงมากตัวหนึ่งประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแม้ก็เลยซื้อกางเกงจากใน Shopee นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือให้คุณแม่เย็บเข้าให้สำหรับตัวไหนที่รู้สึกว่าเอวมันใหญ่ไปอะไรเงี้ยก็ให้ท่านเย็บให้นะคะก็แล้วก็ส่งมาคือถือว่าโอเคก็อย่างน้อยก็ถูกกว่าที่ซื้อจากจีนแล้วไปเย็บมันเนาะแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลารอนานหน่อยนะคะโอเคครบหมดแล้วนะคะสำหรับสินค้านะคะของต่างๆที่เราสั่งมาจากไทยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็ลอง add WeChat หรือว่า ไลน์ ไปถามร้านนั้นได้นะคะ หรือว่าใครมีคำถามอย่างอื่นอยากจะมาถามเราส่วนตัวก็สามารถ inbox ใน ไอ จี มาถามเราได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ